สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูโสมสุดา petcharanon หรือว่าครูโสมของนักเรียนนั่นเองค่ะกับรายวิชาภาษาไทยค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรายังอยู่ในเรื่องของวรรณคดีนะคะสำหรับคลิปต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของวรรณคดีนะคะ4หน่วยที่เราจะเรียนกันนะคะ จากหน่วยนี้นะคะนิทานสอนใจ เราก็จะเรียนกัน เรื่องต่อไปนะคะ ก็ยังอยู่ในมาตรฐานเหมือนเดิมนะคะนักเรียนขา วันนี้จะให้ดูเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะหลายคนก็คงจะได้ฟังมาบ้างแล้วเด็กเลี้ยงแกะนี่หมายถึงเด็กอะไรเอ่ย ไปดูเรื่องแล้วค่อยมาตอบนะจ๊ะ ไปดูกันนะคะว่าคุณครูก็สอนอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเลี้ยงแกะนะคะดูคลิปวิดีโอค่ะ
นักเรียนคะ วันนี้ครูมีนิทานที่จะเปิดให้นักเรียนดู นั่นคือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ไปดูกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง คะวันนี้ครูมีนิทานที่จะเปิดให้นักเรียนดู นั่นคือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ไปดูกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะอยู่คนหนึ่ง ทุกวันทุกวัน เด็กเลี้ยงแกะคนนี้จะต้องต้อนฝูงแกะของตน ออกไปหากินหญ้าที่เนินเขาใกล้ชายป่าอยู่เสมอมา และเมื่อเขาได้นำฝูงแกะมาถึงที่หมายแล้ว ก็จะต้องนั่งเฝ้าเพื่อคอยปกป้องให้พ้นจากการเป็นเหยื่อของหมาป่า อยู่จนกว่าพวกแกะทั้งฝูงจะกินหญ้าเสร็จ ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ประจำวันที่แสนจะน่าเบื่อหน่ายอย่างที่สุดของเขา เมื่อทุกๆวัน จำจะต้องทำอย่างซ้ำซากจำเจและหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างนั้น เขาจึงรู้สึกเบื่อหน่ายและแสนที่จะเซ็งอย่างที่สุด เข้าวันหนึ่งจึงคิดหาเรื่องสนุกๆทำเล่น เพื่อให้คลายความเครียดและเกิดความสนุกสนานขึ้นมาเสียสักหน่อยถ้าจะดี และเมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้ว เขาจึงแกล้งร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดัง พร้อมทั้งวิ่งอย่างตระหนกตกใจเข้าไปในหมู่บ้าน ปากก็ร้องตะโกนโหวกเวกไปตลอดทางว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยเจ้าค่ะ พวกชาวบ้านเมื่อได้ยินว่ามีหมาป่าออกมาอย่างนั้น จึงพากันวิ่งเข้ามาหมายจะช่วย พร้อมด้วยอาวุธต่างๆที่พอจะมีกัน แล้วพากันวิ่งมาถึงตรงที่พวกฝูงแกะอยู่นั้น ก็ไม่พบและเห็นว่ามีหมาป่าอยู่ที่ไหนเลยสักตัวเดียว เด็กเลี้ยงแกะแอบหัวเราะขึ้นในใจอย่างถูกใจเป็นที่สุดที่หลอกทุกคนได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮู้ฮู้ฮู้ ขำว่าคนโดนเด็กหลอก ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเด็กเลี้ยงแกะยิ้มหน้าระรื่น
พวกชาวบ้านเมื่อได้ฟังดังนั้น และเห็นเด็กเลี้ยงแกะทำท่าหัวเราะถูกใจอย่างที่สุดที่จะระงับด้วยอาการแบบนั้นเข้า ก็รู้ทันทีว่าพวกเขาได้โดนหลอกเสียแล้ว ต่างก็ให้เป็นโมโหกันอย่างมาก ด้วยเพราะจะต้องเสียเวลาทำงานของพวกเขาไปโดยเปล่าประโยชน์เหมือนไร้ค่าแบบน่าโมโหอย่างนั้น เด็กเลี้ยงแกะเมื่อหลอกใครๆได้สำเร็จก็ให้เป็นรู้สึกสนุกสนานเป็นอย่างมาก แล้วจากนั้นเขาก็ยังแกล้งหลอกแบบเดิมๆให้ชาวบ้านพากันวิ่งหน้าตื่นเข้ามาช่วยได้อีก 2-3 ครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีหมาป่าออกมาไล่จับกินแกะเข้าจริงๆ คราวนี้เด็กเลี้ยงแกะตาเหลือกหน้าซีดวิ่งร้องเสียงหลงเลยทีเดียว และได้เข้าไปขอร้องผู้คนเป็นการใหญ่ ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะแล้ว ช่วยด้วยเจ้าข้า เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจนคอแหบคอแห้งไปหมด แต่พวกชาวบ้านนั้นด้วยทุกคนก็ได้เคยโดนหลอกอย่างนี้มาแล้วหลายหน จึงไม่สนใจและเดินหนีกันไปหมดทุกคนเลยนั่นแหละ ก็จะมีใครเล่าที่จะเชื่อคนที่เคยและชอบโกหกพกลมอย่างนี้ และในที่สุด ฝูงแกะทั้งฝูงของเด็กเลี้ยงแกะผู้ชอบปด ก็เลยจำต้องโดนหมาป่าเขมือบกินเป็นอาหารไปซะจนหมด ไม่มีเหลือเลยสักตัว เด็กเลี้ยงแกะเลยจำต้องมานั่งร้องไห้ โอดครวญอย่างน่าสงสารอยู่ตรงข้างซากของฝูงแกะของตัวเอง และพูดทั้งน้ำตาว่า ไม่ควรเลย เพราะข้าไม่ดีเอง ขี้โกหกโป้ปดมดเท็จ เพราะเห็นเป็นเรื่องสนุก กว่าจะรู้ว่ามันไม่ดี ฮือฮือฮือก็สายไปซะละ ฮือฮือ เขานั่งร้องไห้ขี้มูกโปกด้วยความเศร้าโศก อย่างที่เรียกว่าผิดครั้งนี้ เล่นเอาหัวเราะไม่ออกไปอีกนานเลยทีเดียวเลยล่ะ
นักเรียนคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มักหรือชอบพูดโป้ปดพูดเท็จ เมื่อถึงคราวพูดจริงก็ยากที่นะคะ ที่จะมีใครเชื่อ เห็นอย่างนี้แล้ว นักเรียนอย่าลืมนำแง่คิดในเรื่องนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราด้วยนะคะ
เอาละค่ะ ฟังจบไปแล้วดูจบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานค่ะ การพูดจาโกหกหลอกลวง ไม่ ทำให้ไม่มีใครเชื่อถืออีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนี้ไม่สมควรที่จะพูดจาโกหกนะคะ ก็ผิดศีลด้วยนะคะ ห้ามพูดปดนะคะ คุณครูมีให้นักเรียนได้ทำลงในสมุดด้วยค่ะ เมื่อฟังไปจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแผนภาพความคิดนะคะ บอกโทษของการพูดโกหกค่ะ เขียนลงในสมุดของนักเรียนเลยนะคะ โทษของการพูดโกหก อย่างเช่นไม่มีใครเชื่อถือและมีอะไรอีกนะคะทำลงในสมุดนะคะ ตกแต่งให้สวยงามด้วยจ้ะ อีกข้อหนึ่งค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนทำแผนภาพความคิดบอกผลดีของการพูดความจริง ถ้าเราพูดความจริงล่ะเป็นอย่างไร ผลของการพูดความจริงเพื่อนรักเป็นยังไงอีกคะ เขียนเป็นแผนผังความคิดนะคะ ตกแต่งให้สวยงามด้วย และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ทบทวนบทเรียนทำแบบฝึกหัดด้วย แบบฝึกหัดหน่วยนี้ค่ะ เรื่องอะไรคะ นิทานสอนใจนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วย ทำแผนภาพความคิดนี้2เรื่องอันนี้นะคะ ลงในสมุดของนักเรียนด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืมถ่าย ส่งในอัลบั้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูสมด้วยนะ เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ สวัสดีจ้า